อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่ 158 เจินเมี่ยวนั้นมีแรงมากกว่าคุณหนูทั่วไปนัก ทั้งมีคุ้นชินกับการปรนนิบัติผู้อื่น เมื่อทุบลงคราหนึ่ง ฮูหยินผู้เฒ่าผู้น่าสงสารก็เกือบจะกระอักโลหิตออกมา นางได้แต่ไอแขกๆโดยแรง ท่านย่า ข้าทำไม่ดีใช่หรือไม่ เจินเมี่ยวเห็นชัดว่าสีหน้าของฮูหยินผู้เฒ่ามิได้มีท่าทีสบายนัก จึงเอ่ยถามอย่างลังเล หลานสะใภ้มีความกตัญญูช่วยทุบนวดขาให้ ทั้งมิใช่สาวใช้ที่เชี่ยวชาญในการปรนนิบัติด้วยอุปนิสัยของฮูหยินผู้เฒ่า ไหนเลยจะเอ่ยต่อว่าในความกตัญญูของหลานสะใภ้จึงมิได้ตำหนิอันใด ทำเพียงกัดฟันเอ่ยไปคำว่า ดี ดี เจินเมี่ยวค่อยๆก้มหน้าลง แล้วผ่อนแรงลงให้อ่อนโยนขึ้น ครั้นเงยหน้าขึ้นมองฮูหยินผู้เฒ่า ก็เห็นว่ามีท่าทีผ่อนคลายขึ้นจริงๆ ครานี้เจินเมี่ยวจึงรู้ว่าตนทุบนวดแรงไปจริงๆ ในใจรู้สึกผิดไม่น้อย จึงเงยหน้าขึ้นเอ่ยว่า ท่านย่า หลานสะใภ้ผิดเองที่มือเท้าเก้งก้างเช่นนี้ ฮูหยินผู้เฒ่าชอบที่นางเป็นคนเปิดเผย ไม่ถือตัว มิเหมือนเด็กสาวทั่วไปที่การกล่าวขออภัยประดุจดั่งต้องการชีวิตคน กลัวว่าหากยอมรับผิดก็จะทำให้ตนดูด้อยกว่าผู้อื่น แต่กลับไม่ทราบว่าการทำผิดแล้วปกปิดไว้ตั้งหาก จึงสูญเสียความสง่างามไป เมื่อคิดได้เช่นนี้ จึงตบมือเจินเมี่ยวคราหนึ่งแล้วยิ้ม มิเป็นไร ตอนนี้ก็ดีมากแล้ว เจินเมี่ยวจึงยิ้มอย่างสบายใจขึ้น ฮูหยินผู้เฒ่าจ้องรอยยิ้มของนาง แล้วลังเลครู่หนึ่ง จึงเอ่ยอย่างทอดถอนใจ หลานสะใภ้ สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้ ย่ารู้ว่าย่ามิควรพูด แต่เจ้ายังเยาว์นัก ทั้งยังไม่มีแม่สามีคอยดูแล ต้าหลังก็กำพร้ามาตั้งแต่เยาว์ เรื่องภายในเรือนมากมาย ไม่มีผู้ใดบอกกล่าว ดังนั้นย่าจึงต้องพูดมากสักหน่อย มือที่เคลื่อนไหวของเจินเมี่ยวพลันเคลื่อนไหวช้าลง นางค่อยๆหุบยิ้มลง แล้วเอ่ยด้วยสีหน้าจริงจัง ท่านย่าบอกกล่าวหลานสะใภ้นั้น นับเป็นวาสนาอันดีของหลานสะใภ้ยิ่ง อย่างไรก็ดีกว่าหลานสะใภ้ไปทำตัวขายหน้าให้คนข้างนอกตำหนิ หากหลานสะใภ้มีส่วนใดที่บกพร่อง ขอให้ท่านย่าพูดได้เลยเจ้าค่ะ แม้นจะตีสักครา หลานสะใภ้ก็ยินดี นางทราบว่าตนเองนั้นมีข้อบกพร่อง หากมีผู้อาวุโสรู้ธรรมเนียมยินดีสั่งสอน นางก็ไม่รู้สึกต่อต้านแต่อย่างใด คนผู้หนึ่งเอ่ยวาจาด้วยใจจริงหรือไม่ ฮูหยินผู้เฒ่าย่อมดูออก ยามนั้นจึงรู้สึกสบายใจอย่างหาใดเปรียบ นางพยักหน้าแล้วเอ่ยว่า เช่นนั้นย่าก็ขอเอ่ยคำที่ทำให้คนเบื่อหน่ายสักหน่อยเถิด หลานสะใภ้เจ้ากับต้าหลัง อายุยังน้อย ทั้งยังมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันอีก เรื่องนั้นมิต้องกล่าวถึง เพียงแต่ธรรมเนียมปฏิบัติที่ควรให้ความสำคัญ ก็ยังต้องทำอยู่เช่นเดิม เมื่อได้ยินนางเถียนเอ่ยว่าต้าหลังกลับมาถึงจวน ทั้งยังขลุกอยู่กับภรรยาอยู่ค่อนวัน แม้นางจะส่งคนไปหาก็มิได้พบ เมื่อขบคิดครู่หนึ่งก็ทราบทันทีว่าเรื่องราวเป็นเช่นใด ความจริงการเกิดเรื่องเหลวไหลเช่นนี้ขึ้น คู่สามีภรรยาหนุ่มสาวที่มีความรักให้แก่กันนั้นมิใช่เรื่องแปลกอันใด หากไม่มีอันใดก็แล้วไป แต่หากถูกผู้คนทราบและนำไปเล่าลือ นั่นกลับกลายเป็นอีกเรื่อง เจินเมี่ยวหน้าแดง กระทั่งมือหยุดนิ่งไปเสียนานแล้ว ในใจก็ได้แต่ก่นด่าคนอีกผู้หนึ่ง อย่างเอาเป็นเอาตาย เจ้าคนชั่วช้านั่น ทำร้ายจนคนเกือบตาย แต่ตนเองกลับสะบัดก้นเดินหนีไป ทิ้งให้นางต้องขายหน้าครั้งแล้วครั้งเล่า แม้จะมีหนังหน้าสองชั้น ก็ยังมิอาจทนรับกับความอับอายนี้ได้ฮูหยินผู้เฒ่ากลับหัวเราะออกมา นางกังวลมาตลอดว่าหลานชายคนโตจะมีอันใดผิดปกติ ดูท่าคงกังวลมากเกินไปแล้ว ส่วนเรื่องเหลวไหลที่เด็กสองคนนี้ทำ จะว่าไปแล้วก็เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์เท่านั้น แต่ว่าเรื่องธรรมชาตินี้หากยกเอาธรรมเนียมทิ้งไปไม่ใยดี สุดท้ายก็จะทำร้ายผู้อื่นและตัวเอง หลานสะใภ้ เจ้ารู้หรือไม่ว่าเหตุใดเราถึงต้องเรียนรู้ขนบธรรมเนียม โดยเฉพาะสตรี เจินเมี่ยวเบิกตากว้าง ไม่เข้าใจว่าเหตุใดฮูหยินผู้เฒ่าจึงเปลี่ยนหัวข้อไปไกลเพียงนั้น ฮูหยินผู้เฒ่าพูดต่อไป คล้ายไม่ต้องการฟังคำตอบจากนาง ก่อนหน้านี้ ย่าเองก็ไม่ชอบสวมชุดสีแดง ชอบเพียงชุดทหาร และเกียรติธรรมเนียมกฎเกณฑ์ต่างๆอย่างยิ่ง ตอนที่ยังเป็นคุณหนูอยู่นั้น ยังพอทำเนา ภายหลังติดตามท่านปู่เจ้าไปออกรบ ฆ่าฟันศัตรูก็มิได้มากพิธีอันใด แต่หลังจากทุกอย่างสงบลง ก็ต้องเรียนรู้ไม่น้อย ต่อมาจึงค่อยๆเข้าใจว่าการเรียนรู้กฎธรรมเนียมนั้นมิใช่เพื่อให้มันมาบีบบังคับสตรี แต่เพื่อให้สตรีรู้ว่าจะใช้มันอย่างไรให้ตัวเองอยู่ได้ง่ายขึ้น ต่อให้มิอาจเก่งกาจถึงขั้นใช้ธรรมเนียมกักขังศัตรูเอาไว้ แต่อย่างน้อยก็ไม่มีทางทำตัวผิดธรรมเนียม กระทั่งถูกผู้อื่นใช้มันเป็นอาวุธมาทำร้ายเจ้า วาจานี้ของฮูหยินผู้เฒ่านั้นเอ่ยออกมาจากใจ เจินเมี่ยวย่อมรับน้ำใจอย่างแน่นอน นางจึงรีบเอ่ยขอบพระคุณทันที วาจาของท่านย่าหลานสะใภ้จะจดจำไว้เจ้าค่ะฮูหยินผู้เฒ่าจึงยิ้มออกมาอีกแล้วขยิบตาเอ่ยว่าแน่นอนว่าธรรมเนียมกฎเกณฑ์ไม่มีชีวิตแต่คนมีชีวิตหากบางคราเรามิอาจทำตามได้แต่อย่างน้อยก็อย่าให้ผู้ใดล่วงรู้เจ้าว่าใช่หรือไม่ ฮูหยินผู้เฒ่ามิใช่หญิงชราข้ามครึที่เคร่งครัดกฎระเบียบปานนั้นอย่างไรก็มิอยากให้ความสดใสของหลานสะใภ้ต้องถูกธรรมเนียมกฎเกณฑ์กัดกร่อนไปจึงเอ่ยเตือนขึ้นอีกประโยค แรกเริ่มเจินเมี่ยวถึงกับนิ่งอึ้งไปตามติดด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความนับถือยามมองฮูหยินผู้เฒ่ากลับไปนางจะต้องจัดการอุดรูหนูทุกรูในเรือนชิงเฟิงให้หมด เอาล่ะเจ้ารีบกลับไปพักผ่อนเถิด เช่นนั้นหลานสะใภ้ขอตัวก่อนเจ้าค่ะเจินเมี่ยววางไม้ทุบนวดลงแล้วเดินออกไปส่วนหลัวจือหยาที่ประคองนางเถียนกลับไปถึงเรือนซินหยวนก็ขมวดคิ้วแล้วเอ่ยถามว่า ท่านแม่ท่านจะพูดเรื่องพวกนั้นต่อหน้าท่านย่าทำไมเล่า เรื่องใด ก็เรื่องไปรับคนที่เป่ยเหออย่างไรเล่าท่านเอ่ยขึ้นเช่นนี้อาสะใภ้สี่จะคิดเช่นไรเกรงว่าทุกคราที่เห็นอนุผู้นั้นคงต้องนึกถึงเรื่องที่ท่านเอ่ยให้ไปรับคนมาเป็นแน่ แล้วอย่างไรเล่าหลัวจือหยากลับร้อนใจขึ้นมา ท่านแม่ท่านคิดดูอนุผู้นั้นมีที่มาเช่นนั้นทั้งยังมีบุตรน้อยอีกคนอย่างไรท่านย่าก็ไม่มีทางปล่อยพวกเขาสองแม่ลูกให้อยู่ข้างนอกแน่ต่อให้ท่านไม่พูดช้าเร็วก็ต้องไปรับพวกเขาอยู่ดีท่านทำเช่นนี้มิใช่เป็นการล่วงเกินผู้อื่นโดยเปล่าประโยชน์หรอกหรือ นางเถียนหัวเราะออกมา เด็กโง่ท่านย่าปล่อยให้ทางนั้นรอมานานถึงเพียงนี้แล้วจึงกำลังรอให้มีคนเอ่ยถึงเรื่องนี้ขึ้นมาอยู่ หลัวจือหยาอึ้งงันไป ท่านหมายความว่า นางเถียนหยิบขนมขึ้นมากินเมื่อกินเสร็จก็เอ่ยว่า เรื่องนี้แม่ของเจ้าเหมาะที่จะเอ่ยที่สุดย่าเจ้าก็ต้องตอบรับอย่างง่ายดายมิใช่หรือ หลัวจือหยาได้ฟังก็งุนงงไปทันที ท่านแม่ข้าไม่ค่อยเข้าใจนัก ในเมื่อท่านมิได้รีบไปรับอนุผู้นั้นในทันทีก็มิใช่เพราะไม่ได้ให้ความสำคัญกับนางหรอกหรือ นางเถียนหัวเราะกระซิกคราหนึ่ง อนุผู้นั้นช่วยชีวิตอาสีเจ้าไว้ทั้งยังเป็นภรรยาเอกมาหลายปีภายหน้านอกจากนางจะทำผิดร้ายแรงแล้วคนในจวนนี้จะไม่มีผู้ใดกล้าแตะต้องนางแน่ ที่ย่าเจ้ารั้งเวลาไว้เพราะกลัวว่าน้องสะใภ้สี่จะรับไม่ได้เท่านั้นเด็กโง่ย่าเจ้าแค่ใช้เล่ห์กลกับอนุผู้หนึ่งนั้นบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าไม่มีทางที่จะไม่ให้ความสำคัญทั้งนางยังมีบุตรอีกคนเสียด้วย วานิชย่อมเห็นประโยชน์สำคัญหากไม่มีเด็กผู้นั้นมีหรือจะเห็นความสำคัญเพียงนี้ต่อให้มีชอบเพียงใดก็ไม่มีทางไล่อนุผู้นี้ไปแน่เพราะอย่างไรก็คงไม่อยากให้สายเลือดของจวนกัวกงต้องเร่ร่อนอยู่ข้างนอกเป็นแน่หลัวจือหยาจึงเข้าใจขึ้นมาทันที นางเถียนเหน็บปอยผมทัดหูให้บุตรสาว หยวนเหนียง เจ้าจงจำไว้ เมื่อไปถึงดินแดนหมานเว่ย ไม่ว่าองค์ชายรองจะดีต่อเจ้าหรือไม่ สิ่งที่สำคัญคือ ต้องมีบุตรชาย มีบุตรชาย เจ้าจึงจะมีรากอันแข็งแกร่ง รู้หรือไม่ ในจวนกัวกงที่มีเรือนขนาดใหญ่หลายแห่งนี้ เรือนอี้หยวนนับเป็นเรือนที่เล็กที่สุด แต่ทัศนียภาพกลับมิเลวเลย ด้านในปลูกต้นเหมยไว้หลายต้น ปุยหิมะที่เกาะตามกิ่งไม้ยังมิทันละลาย คล้ายดั่งผ้าสีเงินที่ห่อหุ้มมันไว้กระนั้น นางชีจูงมือคุณชายหกเดินไปอย่างเนิบนาบในลานกลางเรือนเล็กๆแห่งนี้ ท่านแม่ คุณชายหกร้องเรียกขึ้นทันใด นางชีนั่งลงแล้วหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาเช็ดหน้าให้คุณชายหกเสร็จ จึงเอ่ยถามว่า ลูกมีอันใดหรือ ท่านแม่ อาสะใภ้รองจะไปรับคนที่เป่ยเหอ ไปรับผู้ใดหรือ นางชียิ้ม เด็กน้อยผู้หนึ่งกับมารดาของเขา เจ้าถามทำไมหรือ แม้นคุณชายหกจะอายุ5 ปีแล้ว แต่กลับดูสุขุมกว่าคุณชายห้าที่อายุมากกว่า1 ปีนั้นเสียอีก ใบหน้าเล็กน้อยเอ่ยถามขึงขังว่า ผู้ที่มาคือคนในครอบครัวเรา นางชีตกใจยิ่ง เจ้าหก ผู้ใดบอกเจ้าหรือ หากนางทราบว่าเป็นบ่าวไพร่คนใดที่ปากมาก นางจะจับมาโบยแล้วไล่ออกไปทันที แม้นอาจจะถูกผู้คนครหาว่ากำเริบเสิบสารขึ้นมา เพราะสามีกลับมาแล้วก็ตาม คุณชายหกส่ายหน้า ไม่มีผู้ใดบอกข้า ตอนที่อยู่เรือนท่านย่า ท่านบอกว่าให้คนดูแลจังเกอให้ดี ทั้งยังเอ่ยขอบคุณต่ออาสะใภ้รองอีก นางชีตะลึงอึ้งงันไป นางไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าบุตรชายที่นิ่งเงียบไร้ปากเสียง ผู้มีอายุเพียง5 ปี จะสามารถคาดเดาเรื่องราวได้จากคำพูดไม่กี่ประโยคของนาง เจ้าหก มืออันสั่นเทาของนางชีนั้น ดึงคุณชายหกเข้ามาในอ้อมกอดตน ลูกแม่ นางผิดเองที่วันๆเอาแต่จมปักอยู่ในความทุกข์ที่สามีจากไป กระทั่งละเลยเจ้าหกไปเช่นนี้ ที่แท้บุตรชายของนางฉลาดเฉลียวถึงเพียงนี้ ทันใดนั้นก้อนหินที่กดทับในใจนางมาตลอดก็ถูกยกออกไป นางชีถอนหายใจยาวอย่างโล่งอก แล้วเอ่ยว่า เจ้าหก จังเกอเป็นน้องชายของเจ้า อีกไม่นานก็จะมาอยู่ที่นี่พร้อมกับมารดาของเขา ถึงตอนนั้นเจ้าผู้เป็นพี่ชายต้องดูแลเขาดีๆ แล้วแม่จะพูดกับท่านพ่อเจ้าให้เชิญอาจารย์มาสอนพวกเจ้าที่จวน ธรรมเนียมของจวนกัวกงคือ เด็กชายต้องเริ่มร่ำเรียนในจวนตอน6 ปี 8 ปีต้องไปร่ำเรียนอย่างจริงจัง ทว่าเจ้าหกฉลาดเพียงนี้ จึงมิควรรั้งรอให้เสียเวลาแล้ว ส่วนเด็กผู้นั้น นางชียิ้มออกมาอย่างสบายใจ นางมิใช่คนใจแคบ ทั้งยังกังวลด้วยซ้ำ เพราะอย่างไรเด็กผู้นั้นกับท่านพี่ก็ต้องมีความผูกพันกันมากกว่า อย่างไรเสีย ความรักที่อยู่ด้วยกันมาทุกเมื่อเชื่อวัน ก็มิใช่สิ่งที่ความรู้สึกผิดจะตามทันได้ แต่เจ้าหกฉลาดปราดเปรื่องเพียงนี้ นางผู้เป็นบุตรีจากตระกูลใหญ่มีชื่อ เข้าใจดีว่าบุรุษหรือตระกูลตระกูลหนึ่งนั้น ให้ความสำคัญกับความปราดเปรื่องของบุตรชายคนโต ซึ่งกำเนิดจากภรรยาเอกมากเพียงใด นางไม่มีทางกดข่มรังแกเด็กผู้นั้น ปล่อยให้พวกเขาเรียนด้วยกัน เติบโตไปด้วยกัน จึงนับว่าไม่ผิดต่อความรักของท่านพี่ และบุญคุณที่สตรีผู้นั้นช่วยชีวิตท่านพี่ไว้แล้ว ใบหน้าของนางชีค่อยๆเรืองรองขึ้น ขอเพียงบุตรของนางดีมากพอ ความเก่งกาจของผู้อื่นก็มีแต่ช่วยส่งเสริมบารมีเขาให้โดดเด่นขึ้นเท่านั้น ช่วงกลางวันของเหมันฤดูมักสั้น ช่วงเวลาเพียงพริบตา ฟ้าก็มืดลงเสียแล้ว เจินเมี่ยวอาบน้ำและเช็ดผมจนแห้ง ก็มุดเข้าไปใต้ผ้าห่มที่มีโถน้ำร้อน เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย อาหลวนเป่าดับเทียน แล้วตรวจสอบว่าปิดหน้าต่างทุกบานแน่นแล้วหรือไม่ เสร็จแล้วก็ไปนอนเฝ้าที่ห้องด้านข้าง ตอนที่นางยังมิออกเรือน สาวใช้ล้วนนอนเฝ้าอยู่ภายในห้อง บางครานอนอยู่บนเก้าอี้ตัวยาวหน้าห้องนอน หรือไม่ก็เข้ามาปูผ้านอนหน้าเตียงเลยด้วยซ้ำ ยามนี้ออกเรือนแล้ว มีบุรุษอยู่ด้วย ย่อมมิสะดวกเช่นการก่อน เจินเมี่ยวไม่ทราบว่านอนหลับไปนานเท่าใด ก็รู้สึกว่าร่างกายตนหนักอึ้ง จึงผลักไสบางอย่างออกไปอย่างงัวเงีย แต่ดวงตากลับลืมไม่ขึ้นสักนิด นางรู้สึกจั๊กจี้ที่ลำคอ คล้ายมีบางอย่างไต่ไปไต่มา เจินเมี่ยวเริ่มเข้าสู่ความฝันอันเหลวไหลอีกครา ในฝันนั้นซื่อจือแย่งเนื้อแพะไปจากนาง ทำให้นางโกรธมาก จึงกินเนื้อแพะนั่นจนหมด สุดท้ายซื่อจือกลับกระโจนเข้ามา แล้วใช้ลิ้นสอดเข้าไปในโพรงปากนาง อย่า อย่าแย่ง เจินเมี่ยวรีบกลืนเนื้อแพะนั้นลงท้องไป นางรู้สึกเพียงว่ารสชาติช่างอร่อยยิ่ง ทว่าซื่อจือกลับโมโหขึ้นมา ไม่รู้ว่าเขาไปเอาไม้มาจากที่ใด ฟาดลงไปบนบั้นท้ายนาง ความรู้สึกเจ็บปวดสายหนึ่งแล่นเข้ามา เจินเมี่ยวจึงลืมตาขึ้นในทันใด ซื่อจือ เสียงร้องตกใจของเจินเมี่ยวถูกปิดไว้อยู่ในลำคอ เพราะเพิ่งตื่นนอน คนจึงดูงัวเงียอยู่สักหน่อย ชั่วขณะนั้นจึงยังคิดไม่ออกว่าคนผู้นี้กดทับอยู่บนร่างนางเพื่ออันใด จึงเพียงใช้สายตาอันง่วงงุนถลึงใส่เขา ความสงสัยอัดแน่นอยู่ในแววตา หลัวเทียนเฉิงเห็นท่าทีงุนงงนั้นของนาง ก็รู้สึกอยากจะหัวเราะ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกโกรธขึ้นมา สตรีผู้นี้ช่างโง่เง่านัก หากบุรุษอื่นทำเช่นเดียวกัน นางก็จะมีท่าทีงุนงงเช่นนี้หรือ โง่เง่าเพียงนี้เชียว กระทั่งไม่รู้ว่าเขากำลังทำสิ่งใดอยู่ เมื่อคิดได้เช่นนี้ ก็รู้สึกมิพอใจยิ่ง จึงใช้แรงกระแทกกระทั้นใส่ร่างนางอยู่คราหนึ่ง เจินเมี่ยวกลับสูดปาก เจ็บ หรือเขาเอาไม้มาตีก้นนางจริงๆ ความฝันนั้นคือความจริงหรือ เมื่อคิดได้เช่นนี้ ก็รู้สึกทั้งน้อยใจและโมโหขึ้นมา จึงทั้งขัดขืนและผลักเขาให้ออกห่างจากตัว แต่น่าเสียดายที่คนเพิ่งตื่นนอน ร่างจึงอ่อนเปี้ย มือเท้าไร้เรี่ยวแรง การผลักไสอันไร้เรี่ยวแรงนี้ กลับทำให้คนบนร่างร้องหือออกมา เพราะรู้สึกจั๊กจี้เสียมากกว่า หลัวเทียนเฉิงถอนริมฝีปากออก แล้วเอ่ยด้วยเสียงกดต่ำว่า
เจ้าเอะอะอันใด ระวังผู้อื่นได้ยินเข้าล่ะ
ท่านตีข้า เจ็บยิ่ง เจินเมี่ยวโกรธจนต้องกัดริมฝีปากตนไว้ ตีนาง หลัวเทียนเฉิงอึ้งงันไปครู่หนึ่ง แล้วจึงคิดขึ้นได้ หากมิใช่อยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ เขาคงระเบิดเสียงหัวเราะออกมาแน่ ยามนั้นจึงเพียงประคองร่างตนไว้ แล้วเคลื่อนไหวขยับเข้าออกอย่างนุ่มนวลอ่อนโยน เมื่อกระทำเช่นนี้ ความรู้สึกเจ็บปวดนั้นกลับหายไป กลายเป็นความรู้สึกชาไปทั่วร่างอย่างประหลาดแทน ยามนี้สติปัญญาทั้งหมดของเจินเมี่ยวจึงกลับคืนมา นางก้มลงมองด้านล่าง แล้วเอ่ยอย่างคนติดอ่างว่า ท่าน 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 ท่านกลับมาเมื่อไหร่ คนบางคนแทบจะหมดกำลังลงไปในทันที เขาเงียบอยู่นานจนสงบสติอารมณ์ได้ แล้วฉีกยิ้มกว้างเอ่ยถามว่า
คุณหนูสี่ เจ้ารู้สึกตัวช้าถึงเพียงนี้เชียวหรือ
กล่าวจบก็ชะงักไป รอยยิ้มบนใบหน้าเริ่มเจือนลง แล้วเอ่ยเน้นหนักออกมาทีละคำว่า
หากบุรุษอื่นทำเช่นนี้ เจ้าก็ยังจะเอ่ยถามสารทุกข์สุขดิบกับเขาก่อน จึงค่อยสำนึกได้ว่าตนกำลังถูกเอาเปรียบอยู่เช่นกันใช่หรือไม่
เขาไพ่คิดไปถึงเรื่องที่คนใต้ร่างกำลังเริงร่ากับชายอื่นในชาติก่อนนั้น อย่างมิอาจควบคุมได้ เพราะนางโง่เขลาเช่นนี้ใช่หรือไม่ ถึงได้ถูกผู้อื่นหลอกลวง ทว่านางกลับยอมกระโดดเข้ามาบังร่างบุรุษผู้นั้น ปากก็บอกว่ายอมตายเพื่อเขาได้ หลัวเทียนเฉิงทราบว่าตนคิดเช่นนี้นั้นดูไร้เหตุผลสิ้นดี แต่เขากลับมิอาจควบคุมเพลิงโทสะที่ปะทุขึ้นมานี้ได้ แค่คิดว่าสตรีใต้ร่างจะกระทำเรื่องเช่นนั้นกับบุรุษอื่น ทั้งยังปกป้องบุรุษผู้นั้นโดยไม่ใยดีต่อชีวิต เขาก็แค้นจนแทบจะทำลายคนทั้งสองให้มอดไหม้ไปด้วยกันเสีย และในความเป็นจริง เขาก็ทำอย่างที่คิดนั่นแล เจินเมี่ยวพลันรู้สึกว่าคนบนร่างตนเคลื่อนไหวรุนแรงขึ้น คล้ายกำลังใช้แส้หวดนางอย่างไม่มีความสงสารแม้แต่น้อย ทุกคราล้วนเจ็บปวดจนโลหิตสาดกระเซ็น ซื่อจือ ซื่อจือ ครานี้เจินเมี่ยวร้องไห้ออกมาเพราะความเจ็บปวดจริงๆ นางไม่เคยรู้มาก่อนว่าเรื่องเช่นนี้จะทำให้เจ็บได้ถึงเพียงนี้ เจ็บปวดกว่าเมื่อวานที่ร่างนางแทบฉีกขาดออกมาแล้วด้วยซ้ำ นางคิดจะร้องเรียกให้คนช่วย อยากจะขัดขืนเขา ทว่าเมื่อคิดว่าอาหลวนนอนอยู่ห้องด้านข้าง ก็มิกล้าออกแรงขัดขืน ต่อให้นางโง่เง่าและมิได้สงบเสงี่ยมเรียบร้อย กับบรรดาผู้สูงศักดิ์ทุกคนในที่แห่งนี้ แต่ศักดิ์ศรีที่ควรมี นางก็ยังต้องจัดการ นางจึงทำเพียงสกัดเสียงร่ำไห้ไว้ในลำคอ นางทุบตีเขาด้วยอาการสะอึกสะอื้น พลางเอ่ยร้องขอ ซื่อจือ ข้าเจ็บ ข้าเจ็บจริงๆ ท่านหยุดก่อนได้หรือไม่ ทว่าสิ่งที่ได้คืนมากลับเป็นคลื่นพายุใหญ่ลูกหนึ่ง นางคล้ายว่าวที่หลุดจากสายป่าน แล้วถูกพายุหมุนปั่นจนฉีกขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วค่อยมลายหายไปในอากาศ ความมืดมิดจู่โจมเข้ามา ในความสิ้นหวังนั้น เจินเมี่ยวกลับสบตาเข้ากับดวงตาคู่นั้นอย่างไม่ตั้งใจ ในตาที่สวยงามยิ่งนั้นกลับมีเพียงความมืดมนไร้ประกายใดๆ ความสิ้นหวังและเจ็บปวดนั้นมีมากกว่านางเสียอีก คล้ายมหาสมุทรใหญ่ไร้ฝั่งที่ค่อยๆกลืนกินคนจนสิ้นไป เจินเมี่ยวพลันลืมอาการขัดขืน ได้แต่จ้องดวงตาคู่นั้นนิ่ง ลืมกระทั่งความโกรธที่มี แย่แล้ว สามีผู้ยิ่งใหญ่ของนางเกิดวิปริตขึ้นมาอีกแล้ว เมื่อความคิดนี้โผล่เข้ามาในหัว ดวงตาก็ปิดลงแล้วหมดสติไป ครั้นคนใต้ร่างนิ่งไป ความเจ็บปวดสูงเทียมฟ้านั้นจึงค่อยๆหายไปจากหัวใจ แววตาของหลัวเทียนเฉิงค่อยๆกลับมากระจ่างใสอีกครา แสงจันทร์ด้านนอกส่องสว่าง สะท้อนแสงขาวเรืองรองของหิมะบนพื้น แม้ภายในห้องจะมิได้จุดโคม แต่กลับสามารถมองเห็นรอยเขียวช้ำเป็นจ้ำๆบนร่างที่ขาวราวหิมะนั้นอยู่รำไร กระทั่งริมฝีปากก็บวมเจ่อ มีโลหิตไหลซึมออกมาด้วย เขาทำนางหรือ หลัวเทียนเฉิงมองอย่างเหม่อลอย เขาลุกขึ้นมาอย่างหมดสภาพ รีบร้อนสวมใส่อาภรณ์แล้วกระโดดหนีไปทางหน้าต่าง ราตรีในยามเหมันนั้นเหน็บหนาวเสียจนคนต้องตกใจ แต่ผู้ที่เร่งหลบหนีไปนั้นกลับมิได้ใส่ใจเรื่องนี้แม้แต่น้อย เขาอยากให้ความเหน็บหนาวนี้กลายเป็นดาบอันแหลมคมเสียบแทงใส่เขา ทำให้เขามีสติเสียที หลัวเทียนเฉิงไม่ทราบว่าเหตุใดตนจึงกลายเป็นดั่งสัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่ง ทั้งที่เขาคิดถึงนางเหลือเกิน แม้นจะยุ่งทั้งวัน แต่ก็ยังจะลอบกลับจวน เพราะอยากจะทำดีต่อนาง ทว่าเขากลับเกือบจะทำลายนางจนแหลกสลายไปแล้วด้วยซ้ำ หลัวเทียนเฉิงหยุดเท้าตนลง เขาอยากจะกลับไปดูเจินเมี่ยวสักหน่อย แต่ความหวาดกลัวที่ยากจะบรรยายนั้นกลับผุดโผล่ขึ้นมา เขาไม่กล้ามองแววตาหลังจากฟื้นขึ้นมาของนาง ทั้งกลัวว่าตนจะบ้าคลั่งขึ้นมาอีก ก่อนหน้านี้ที่อาซื่อด่าเขานั้นถูกต้องแล้ว เขามันไม่ปกติจริงๆ
เหมันมาเยือน ดับไฟปิดประตู
เสียงคนเคาะบอกเวลาทำให้คนที่นิ่งดั่งดินปั้นตื่นจากภวังค์หลัวเทียนเฉิงกระโดดเพียงสองสามคราก็หายไปจากค่ำคืนอันเหน็บหนาวนี้เสียแล้ว เสียงกระโดดออกจากหน้าต่างนั้นปลุกให้อาหลวนตื่นขึ้น นางเป็นคนสุขุมนิ่งเงียบ จึงลุกขึ้นด้วยสีหน้าเรียบเฉย ใส่เสื้อตัวนอกอย่างรีบร้อน แล้วเดินเข้าไปในห้องเจินเมี่ยว นางแหวกผ้าม่านโปร่งบางที่กั้นเตียงเอาไว้ แล้วยื่นหน้าเข้าไป และวิญญาณของนางก็ต้องหลุดลอยออกจากร่างไปโดยพลัน
คุณหนู
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ